นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยาทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ พาหุงสหัสมภินิมิตสาวุทันตัง ครีเมฆารังอุทิตโครสเสนมารัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ มาราติเรกมภิยุติตสาภาราติง โครัมปนารวกมะคมทัตทยาคัง ขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ นาราคิริงคชวรังอติมัตตภูตัง ทาวาคิจากกมสนีวสุธารุนันตัง เมตัมภุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ โอคิตคัตขมติหัตถสุธารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุริมาระวันตัง อิทธิพิสังขตมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ กาตวานกัทมุทรังอิวคัพพินียา จินจายทุตถวจนังชนกายมัจเจ สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุง วาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตัง ปัญญาปฏิปชลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ นันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิทธิง ปุตเตนะเทระพุชเคนะธมาปยันโต อิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ ทุกขาหทิฏฐิภุชเคนะสุทัตถหัตถัง พระมังวิสุทธิชุติมิทิภกาพิธานัง ญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคาระอัฏฐคาถา โยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันที หิตวานะเนกวิวิธานิจุปัฏฐวานิ โมขังสุขังอธิคเมยานโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายาสัพพปานินาง ปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสาจวเชนะโหตุเตชยมังครัง ชายันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโน เอวังตาวังวิชโยโหหิชัยสุชยมังคะเล อาปาราชิตปัลลังเกจิเสปทวิโปคะเร อาภิเสเกสาพพุทธานังอัคคปัตโตปโมทติ สุนัขตังสุมังคารังสุปาภาตังสุหุทิตัง สุขันโนสุมุหุโตจาสุยิทังพระมจาริสุ ปาทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินัง ปาทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินา ปาทักขินานิกตวานะละพันตัตเท ปาทักขิเนภวตุสาพมังคะรังรักขันตุสาพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสทีภวันตุเต ภาวตุสาพมังคะรังรักขันตุสาพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสทีภวันตุเต ภาวตุสาพมังคะรังรักขันตุสาพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสทีภวันตุเต